ทุกคน บอกได้เลยว่ามันหอมมาก หอมมากๆค่ะ งากรอบ นี่ค่ะ อันนี้งาขาวนะคะ กรอบ ได้แบบกินงาเต็มๆ แล้วแบบ ไม่มีแป้ง ไม่ใช้น้ำมัน อันนี้งาดำ งาดำก็ไม่ขม แล้วก็กรอบ ไม่แข็งด้วยค่ะ ผู้สูงอายุทานได้ ตัวนี้ค่ะ ตัวนี้งาผสม ได้ทานทั้งสองแบบเลย คือได้ทานทั้งงาขาวและงาดำในชิ้นเดียวกัน ตัวนี้ขายดีเหมือนกัน หอม กรอบ อร่อย หวานน้อย ไร้แป้ง นี่ค่ะ ของเราเป็นสินค้า OTOP จังหวัดสงขลา ผลิตโดยกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรวิสาหกิจชุมชนนะคะทำใหม่วันต่อวัน โรงงานมาเอง เราผลิตเองขายเอง ขายทั้งปลีก และก็ขายทั้งราคาส่ง 1 ซองค่ะ ปกติราคา 200 บาทนะคะ น้ำหนัก 500 กรัม วันนี้ค่ะ มีโปรโมชั่นนะคะ ถ้าซื้อ 2 ซอง ขนาด 500 กรัม ปกติราคา 400 บาทค่ะทุกคนค่ะ โปรโมชั่นวันนี้ค่ะ เอาไปเลยค่ะ แค่ 350 บาท ส่งฟรี และก็มีเก็บปลายทางหน้าบ้านได้เลยค่ะ มีงาให้เลือกทั้งหมด 4 แบบนะคะ ก็คือแพ็คแบบนี้ค่ะ คละรวมกันทุกแบบก็ได้ งาขาวล้วนอย่างเดียวก็ได้ งาดำล้วนอย่างเดียว ก็ได้ และจะเอางาผสมอย่างเดียวก็ได้นะคะ คุ้มมากๆค่ะทุกคน ห่อใหญ่มากและเยอะมากนะคะ เต็มจานใหญ่นี่เลย สนใจทักแชทมานะคะ